ถ่ายวิวตอนเช้าให้เบิ่งเนาะค่ะนะ สวยงาม สวัสดีค่ะ Good morning everyone. How are you? อันนี้มันเป็นเห็ดอะไรคะ อยากจะทราบ ใครทราบแล้วบอกด่วนเลยนะคะ ไม่ทราบว่าจะกินได้หรือเปล่า แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบ กลิ่นเหม็นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บแยกเนาะ มันคือจั่งเห็ดหอมนี่ แต่ว่ามันหากบ่แม่น กินได้บ่ได้ก็บอกมาแหน่เด้อ หาจั่งใดได้ไปโรงพยาบาลตายเลยเด้ข้อยนี่ <laughs> คือจั่งเห็ดหอมนี่ล่ะค่ะ สีมันเด้ เดี๋ยวเอาไปโพสต์ถามคนในกลุ่มเห็ดเนาะ คล้ายๆเห็ดหอมเลยหลังก็แตก อันนี้แก่แล้ว อันนั้นก็แก่แล้วค่ะ โอ้ย ดมเทื่อเดียววินหัวเลยมัน ย้านบ่แม่นพู้นละหลาย มันก็คือคักคือแหน่หาเห็ดก็ได้เนาะ บ่ได้ใส่ฮอดถุงมือมาเด้อจ้ะนี่จับเอาเลยเดี๋ยวสิได้เอาน้ำล้างมืออยู่ค่ะ เห็ดก็เริ่มร่อยหรอลงเบิดแล้วล่ะค่ะ เห็ดก็เลยบ่มีเห็ดอิหยังแล้วล่ะค่ะหน้านี้ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พ้อเห็ดเผิ้ง โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พ้อเห็ดเผิ้งมึงดูละค่ะ ป๊าด เห็ดเผิ้งมันเน่าแล้ว สิเอาบ่ได้ดอกล่ะค่ะ เอาไว้มันเป็นเสี้ยอยู่นี่ล่ะเนาะ ดอกนี้ก็สิพอหวิดพอเวียงอยู่ เก็บแยกออกใส่ถุงไว้ เอ้ย คิดฮอดแต่ป่าใหญ่พู้นแหล้ว นี่แม่นหยังคะเนี่ย คือสิบ่มีหยังเนาะ ฉีดยาเลาะนี่มันก็เลยบ่เกิดแล้วค่ะ เขาเจ้าฉีดยา วิวเช้าๆสวยๆเลยนะคะ เสียงนกฮ้องเนาะ นี่ออกดอกหนึ่งนะคะ นี่ เกิดอยู่แต่มันเกิดไม่เยอะ เดี๋ยวแยกใส่ถุงใหญ่ไว้ นั่น ได้สองดอกแล้วค่ะมื้อนี้ เอ้า สองดอกสามดอกก็ว่าเห็ดคือกันละวะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้มัน ไปป่าใหญ่ก็บ่ได้ เขาล็อกดาวน์ ไปต่อไปต่อ โอ้ นี่เด้ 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 โอ้ เขาเจ้ามาเหยียบทิ้งเบิดแล้วค่ะ เน่าเบิดเหรอ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ทิ้งไว้นี่ล่ะเนาะ เป็นเสี้ย อีหวึงสิเอาไว้เป็นเสี้ยต่อไป เบิ่งดอกนี้ดู เอาได้บ่ โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้แฮ่งเละ โอ้ย ดอกนี้ก็ได้อยู่อะ โอ้ย กล้องกับอันแนวถือก็เลยเฮ้อ ของมือของแขนอยู่ มีขวดน้ำ มีผ้า น้ำมีผ้าได้สามดอกแล้วค่ะ สามดอกแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ ดอกนี้เด้ โอ้ย ดอกนี้ก็เน่า คือสิบ่มีอีกแล้ววะเนาะนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปตรงนู้นกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เดินกลับบ้านแล้วค่ะ สรุปแล้ว เห็ดบ่มีดอกค่ะ ได้สองดอกสามดอกนี่ก็ว่าดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสรุปเห็ดให้เบิ่ง อันนี้บ่ทันได้แน่ใจว่าเป็นเห็ดอีหยังจ้ะ อยู่ในถุงน้อยๆ เห็นบ่คะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็ดตายเบื่อ อันเห็ดผึ้งก็ได้ <laughs> สามดอก โอเคนะคะ อันนี้ก็แฟนจ้ะ ดาริ่ง อันนี้ก็ my husband นะคะ โอเคค่ะ กราบสวัสดีไปกับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยที่ไหว้มือข้างเดียว <laughs> เพราะมือหนึ่งถือกล้องอยู่